ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการอัปเดต Pokemon Go ในระบบ PC ของคอมกันนะครับ ก็ช่วงประมาณบ่ายๆที่ผ่านมาก็ทาง Pokemon Go ได้มีการอัปเดตกันเกิดขึ้น หลายๆคนก็มีคอมเมนต์มาถามผมว่า พี่ทำไมเข้าไม่ได้ทำยังไงถึงจะเข้าได้มันมีการอัปเดต ก็วันนี้ผมจะมาสอน กันว่าอัปเดต Pokemon Go ยังไงถึงเล่นได้ ก่อนอื่นก็ไปที่ Nox เหมือนเดิม กดเข้าไปก่อน ก็พอเข้ามาที่โปรแกรมครับ อย่างที่ 2 ก็คือไปที่เว็บ apk อะไรไม่รู้ .com <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว อะไรไม่รู้ .com ก็ไปที่เว็บเก่าที่เดี๋ยวผมจะ ฝากลิงก์ไว้ใต้ล่างลิงก์ description นะครับ ก็มาที่เว็บเดิมเลย ก็มาโหลดตัวเกมนี่ นี่ของโปเกมอนนะครับ อันนี้เขาอัปเดต 24 ชั่วโมง 48 ชั่วโมง นี่มาที่ตรงนี้ New Update เกมโปเกมอน ก็กดดาวน์โหลดไปเลย ตึ๊บ ก็รอดาวน์โหลดสักครู่นะครับ แล้วก็แต่ของผมได้ดาวน์โหลดไปแล้ว มาอย่างที่ 2 ก็คือมาที่ APK ตรงนี้เหมือนเดิม กดคลิกเข้าไป ให้ทำแบบเดิมนะครับ ก็ไปที่ตรงดาวน์โหลด แล้วก็ อย่าหลงไฟล์นะ เพราะไฟล์ใหม่นี่จะเป็นนี่ลงท้ายด้วย 700 อัปเดตวันที่ 10 สิงหาคม นี่ มันจะเป็นไฟล์นี้อย่าสับสนกับไฟล์เก่า อันนี้ไฟล์เก่าทางซ้ายมือนี่ของผมไฟล์เก่า อันนี้ไฟล์ใหม่ ก็กดคลิกเข้าไป พอกดคลิกเข้าไปปุ๊บ ตัวเกมโปเกมอนเขาเนี่ยจะสามารถเล่นได้ ก็ ลองไปใช้กันดูนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละ ไม่มีอะไรมาก สวัสดีครับ